สวัสดีค่ะ ชยานุชเท้าจันทร์ชื่อเล่นชื่อของขวัญ อายุ สิบห้า ปี อยู่ชั้นม สี่ โรงเรียนสว่างบริบูรณ์วิทยาที่พัทยาค่ะ ของขวัญเรียนที่นี่ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเลยทำให้ของขวัญชอบภาษาจีน และของขวัญก็เป็นนักร้องของวงดนตรีจีนที่โรงเรียนด้วยนะคะ ของขวัญเคยได้รับรางวัลชนะเลิศ ร้องเพลงจีนระดับประเทศ ได้ถ้วยเอกอัครราชทูตจากประเทศจีนค่ะ ในส่วนของการร้องเพลงนั้น ของขวัญยังมีประสบการณ์ที่น้อยมาก เลยทำให้ของขวัญภูมิใจที่สุดก็คือ รางวัลชนะเลิศ การขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ในงานศิลปหัตถกรรมค่ะ ของขวัญเป็นลูกหลานเมืองพัทยา ก็ขอฝากชาวพัทยา เอ็นดู แล้วก็สนับสนุนของขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สาวน้อยจากชลบุรี ฝันอยากเป็นไอดอลน้องของขวัญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องของขวัญครับ
เตรียมความพร้อมมายังไงบ้างน้องของขวัญ
จริงๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดร้องเพลง แล้วก็ยิ่งเป็นเพลงลูกทุ่งยิ่งถนัดแบบน้อยมากเลยค่ะแต่ว่าก็พยายามแบบฝึกฝนแล้วก็แบบฟังบ่อยๆ
อ้าว
บ่อยให้มากที่สุดเลยค่ะฟังตลอดเวลาเลย
แล้วถนัดอะไรคะถนัดอะไรลูก
แล้วหนูถนัดอะไรลูก
ก็ถนัดเป็น อาร์ แอนด์ บี Pop อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋ออีกแนวหนึ่งเลยนะ
น้องของขวัญเคยประกวดไหมครับ
ก็เคยประกวดตอนป สี่ ค่ะ เป็นร้องเพลงจีนได้รางวัลชนะเลิศถ้วยเอกอัครราชทูตจีนค่ะ
จริงด้วย
เฮ้ยร้องเพลงจีนได้ด้วยแล้วมีไปประกวดที่ไหนอีกไหมครับน้องของขวัญ
ประกวดทั่วไปค่ะ แบบว่าเอ่อร้องเพลง อาร์ แอนด์ บี หรือว่าแนวลูกทุ่งก็มีแบบนิดหน่อยค่ะ
ถือว่าเป็นลูกทุ่งแบบเวทีใหญ่ครั้งแรกเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ใหญ่ใหญ่สุดเลยค่ะ
โอ้ น่าตื่นเต้นนะ
เวทีของเรานี่ไม่ธรรมดาเวทีใหญ่อยู่แล้ว
น่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้น
ค่ะ
หมายเลขสามน้องของขวัญครับ
ไปพบกับผู้แข่งขันหมายเลขสามกันเลยดีกว่าครับน้องของขวัญ
ได้ยินเสียงบรรเลงดนตรีเหมือนกระดีได้ฝน เหล่าหางเครื่องยกพลขึ้นเวทีต่างระรีเริงราหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มชะมาชายตา มัวทำง้อยเหงาเดี๋ยวเจ้าภาพเขาว่า โยกซ้ายโยกขวารอบนี้สามชาเข้ามารวมวง เพลงลูกทุ่ง มันมันมาเต้นกันให้สนั่นเวที เสียงชิงฉาบกลองตีอกแตกตายถ้าไม่ได้ขึ้นมาใจฉันเกินร้อยไม่ต้องคอยเวลาใครเก่งกว่าฉันมาวัดกันดีกว่า โยกซ้ายโยกขวา หางเครื่องสามชาถ้ามาต้องมัน อกหักมาแทบพังช่างเถอะเราจะมัวเศร้าทำไม เบื่อหน้าคนหลายใจตัดเยื่อใยอย่าไปเสียเวลาถ้ายังไม่หายย้ายสะโพกเข้ามา หางเครื่องรอรับและคอยซับน้ำตา โยกซ้ายโยกขวา หางเครื่องสามชาเข้าตากรรมการ เมื่อเกิดมาเต้นกินรำกินก็ต้องดิ้นกันไป เสียงไม่หวานสดใสเหมือนไก่ขันใครจะปั้นทำยา หางเครื่องบุญน้อยนี้ยังคอยเมตตา มาไล่แนบแบงสักแดงก็ลำค่า หุยหา หุยหารอบนี้ดูท่าเวที จะพัง เมื่อเกิดมาเต้นกินรำกินก็ต้องดิ้นกันไป เสียงไม่หวานสดใส เหมือนไก่ขันใครจะปั้นทำยา หางเครื่องบุญน้อยนี้ยังคอยเมตตา มาไล่เน็บแป้งสักแดงก็ลำค่า หุยหา หุยหารอบนี้ดูท่าเวที จะพัง
โอ้โหหมายเลขสามนะครับน้องของขวัญครับ
โอเคครับไปดูคะแนนที่เห็นกันดีกว่าครับของน้องของขวัญทำได้ไปทั้งหมดห้าสิบห้าคะแนน
คณะกรรมการครับน้องของขวัญโชว์เป็นยังไงบ้างครับ
คือให้ทำอะไรอยู่ก็ตามนะคือจะต้อง หันกลับมาสนใจเขาทันทีเลยเขามีเสียงที่มีพลังมากแต่ว่าในเสียงที่มีพลังเนี่ยจริงๆแล้วแอบจับได้นิดหน่อยนะว่าแนวลูกทุ่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่แนวที่ถนัดที่สุดแล้วก็เห็นเลยว่าน้องของขวัญที่ทำกันบ้านมากนะคือในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าแอบไปซ้อมกับพี่ๆแดนเซอร์มาตอนไหน แต่ว่า
เข้ากันเลยเนาะ
มันก็แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจส่วนหนึ่งเลยนะว่าเอ๊ะน้องมีความตั้งใจเต็มที่มากเลยที่จะนำเสนอโชว์ออกมานะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี
เห็นเห็นเหมือนกับพี่ไอซ์บางครั้งเพลงลูกทุ่งมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของน้องของขวัญแต่พี่เบาเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยได้เห็นแล้วว่าเอ้ยของขวัญสามารถทำได้
จ้ะ
สำหรับพี่ฝนเนี่ยพี่ฝนว้าวมากเลยนะ เพราะว่าพอน้องของขวัญบอกว่าถนัดเป็น อาร์ แอนด์ บี ถนัดเป็นแบบอย่างอื่นมากกว่า อันนี้เพิ่งจะมาฝึกแอบเป็นห่วง ว่าจะไหวไหมนะ เออจะไหวไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอฟังของขวัญร้องแล้ว หุยเหมือนเขาเกิดมาเพื่อเป็นนักร้องแล้วเขาก็ร้องได้หลายแบบอะ วันนี้ ว้าวมากค่ะของขวัญแต่ก็ถือว่าเก่งทั้งสามคนเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณครับคุณเปาครับโน้ตประหารให้กี่คะแนนครับ
ค่ะ ห้าค่ะ
ว่า พี่ฝนครับโน้ตประหาร
เต็มเลยค่ะห้าค่ะ
พี่ไอซ์ครับโน้ตประหาร
ห้าครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับโน้ตประหารสิบห้าคะแนนรวมเจ็ดสิบคะแนนครับ เท่ากันเพราะรอบต่อไปนะฮะคือรอบ
ครับ
battle แล้ว
อืม
นะครับน้องๆคนไหนมีแรงเหลือนะครับก็ใส่ให้เต็มที่กับท่อนนี้จะรู้กันไปเลยว่าผลแพ้ชนะจะเป็นใคร
ใช่ครับ เอาละครับผู้เข้าแข่งขันทั้งสามท่านพร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วดนตรีมาเลย
ได้ยินเสียงบรรเลงดนตรีเหมือนกระดีได้ฝน เหล่าหางเครื่องยกพลขึ้นเวทีต่างระริเริงรางหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มชะไม้ชายตา มัวทำง้อยเหงาเดียวเจ้าภาพเขาว่า โยกซ้ายโยกขวารอบนี้สามชาเข้ามารวมวง เพลงลูกทุ่งมันมันมาเต้นกันให้สนั่นเวที เสียงชิงฉาบกลองตีอกแตกตายถ้าไม่ได้ขึ้นมาใจฉันเกินร้อยไม่ต้องคอยเวลาใครเก่งกว่าฉันมาวัดกันดีกว่า โยกซ้ายโยกขวาหากเครื่องสามชาติถ้ามาต้องมัน
โอ้โห วู้วู้
เฉือนกันไม่ลงจริงๆนะครับเชิญท่านคณะกรรมการลงคะแนนได้เลยครับ
และผลวันนี้ได้แก่ หมายเลข หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสามครับผลเสมอครับผมเสมอครับผมเสมอครับผม
โอ้โห เชิญข้างหน้าเลยครับอีกเช่นเคยนะครับผลคะแนนเสมอกันอีกแล้ว
ใช่ฮะ
นะครับและผู้ชนะทั้งสองท่านนะครับได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท พร้อมถ้วยรางวัลอันทรงเกียรติของเรา ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากๆนะครับคุณฝนธนสุนทรคุณเปาเปาวลีและคุณไอซ์ ศรัณยู
ขอบคุณครับ กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันพุธเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ
พบกันใหม่กับดวลเพลงดังพลังมัธยม
พลังมัธย ม
ได้ยินเสียงบรรเลงดนตรีเหมือนกระดี่ได้มนต์ เราหางเครื่องยกพลขึ้นเวทีต่างระริเริงรา